ข่าวด่วนประเด็นร้อนในช่วงเย็นนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เรามาคุยกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้น จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับผม ตอนนี้ก็มี Promotion ตัวใหม่ล่าสุดนะ แนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญ แนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญ ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ forex4you.com ครับนักลงทุนครับ XM นะครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับผม 50 US ดอลลาร์ แน่นอนนะครับ เฉพาะลูกค้าใหม่แล้วก็อย่าลืมนะว่า XM ยังคงมี Promotion ประจำเดือน ให้นักลงทุนคนไหนที่สนใจได้เข้าไปเลือกชมด้วยนะครับ ที่ www.xm.com ครับ ล่าสุดแล้ว Eightcap กับฟีเจอร์ใหม่สุดล้ำ AI Economic Calendar ปฏิทินเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ AI ตัวอย่างฟังก์ชันเด่นๆที่ผมเองก็ชอบมากเลยก็คือฟังก์ชันที่บอกผลกระทบของข่าวที่มีต่อตลาด ไม่ว่าจะเป็นข่าวแรงข่าวปานกลางหรือว่าข่าวน้อย ข่าวไหนแรง คือเราเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะครับ Eightcap ยังโดดเด่นด้วยค่า spread ทองคำที่ต่ำที่สุดเฉลี่ยเพียงแค่ 12 จุด สายเทรดทองคำต้อง Eightcap เท่านั้น แพลตฟอร์มการเทรดก็สะดวกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น MT4 MT5 สามารถเทรดบน TradingView ได้ด้วยนะครับ ใครก็ตามที่อยากจะสนับสนุนครูเปานะครับนักทุนตอนนี้ครูเปาก็มีห้อง Signal แล้วนะครับ เน้นการเทรดทองคำสกุลเงินหลักเป็นหลักเลยนะฮะ ใครที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ Line ID jjgoldsignal 2นะครับ และภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือภาพของประวัติการเทรดประจำเดือนมกราคมของเราครับ
หากว่าวัดกันโดยการแสดงความคิดเห็นในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ต้องถือว่าคุณคริส วอลเลอร์นั้นเป็นสมาชิกคณะกรรมการธนาคารกลางสหรัฐ หรือว่าเฟดที่มีความเห็นไปในทางเดียวกันกับคุณเจพาวเวลประธานเฟดมาโดยตลอด แต่ทว่าตอนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อีกต่อไปแล้วนะครับ ทั้งนี้คุณวอลเลอร์ได้ประเมินว่าแม้อัตราเงินเฟ้อจะลดลงมาพอสมควรแล้ว ทว่าด้วยสภาวะตลาดแรงงานที่ยังคงร้อนแรงไม่ว่าจะเป็นตัวเลขแรงงานนอกภาคการเกษตรสหรัฐ หรือว่าแนวโน้มตัวเลขค่าจ้างที่ยังไม่ได้อยู่ในระดับต่ำอย่างที่ควรจะเป็น ดังนั้นเขาจึงประเมินว่าอัตราเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยน่าจะยังต้องจับตาว่าจะยังลดลงอย่างต่อเนื่องจากระดับ 5% ในตอนนี้ให้ลงมาอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า 3% ให้ได้ในระยะต่อไป ก่อนอื่นเลยต้องขอเท้าความไปยังความเห็นของคุณเจพาวเวลประธานเฟดที่ออกตัวในประเด็นตัวชี้วัดอัตราเงินเฟ้อที่มองว่าน่าจะสะท้อนดัชนีระดับราคาของเศรษฐกิจสหรัฐในยามนี้ได้ดีกว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไป หรือว่าอัตราเงินเฟ้อทางด้านพื้นฐานนั่นก็คือตัวเลข non farm นะครับขออภัยครับเป็น non housing service core inflation หรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อพื้นฐานภาคบริการที่ไม่รวมหมวดที่อยู่อาศัย หากจะกล่าวง่ายๆ ก็คือตัวเลขเงินเฟ้อเฉพาะภาคบริการที่ไม่รวมค่าใช้จ่าย ด้านอาหารพลังงานและก็ที่อยู่อาศัยครับ ที่พูดกันแบบติดปากกันว่า Super Core Inflation เนื่องจากพาวเวลเนี่ยมองว่าเป็นส่วนที่ระดับราคาลดลงมาค่อนข้างช้ามาก รวมถึงยังคิดเป็นสัดส่วนถึงเกือบ60%ของตะกร้าสินค้าและบริการที่ใช้คำนวณเงินเฟ้อในนิยามเงินเฟ้อแบบ PCE อย่างไรก็ดีครับ คุณวอลเลอร์เนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยกับพาวเวลด้วยเหตุผลดังนี้ 1. โดยก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าสินค้าหมวดหมู่อาหารพลังงานและก็ที่อยู่อาศัยคิดเป็นสัดส่วนถึง 50% ในตะกร้าค่าเงินของสินค้าและบริการแบบ CPI และก็คิดเป็น 30% ของ PCE ทำให้วอลเลอร์มองว่าอาจจะเป็นการประมาทเกินไปสำหรับการไม่พิจารณาถึงสินค้าในหมวดดังกล่าว 2. คุณวอลเลอร์มองว่าสินค้าหมวดอาหาร พลังงานและก็ที่อยู่อาศัยในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานั้น ขยับปรับตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยหากเปรียบเทียบกับแนวโน้มราคาในช่วงที่ผ่านมาในอดีต 3. คุณวอลเลอร์ถือว่ามีแนวคิดคล้ายกับเจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐ คือมักจะมองตัวเลขเศรษฐกิจจากมุมของประชาชนชาวอเมริกัน โดยวอลเลอร์มองว่าประชาชนทั่วไปนั้นมีสัดส่วนของค่าใช้จ่ายใน 3 หมวดหมู่นี้มากกว่าตัวเลขที่ใช้ในสัดส่วนในตะกร้า CPI หรือว่า PCE ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นหากจะละเลยไม่คิดสินค้าหมวดอาหารพลังงาน และที่อยู่อาศัยต่อการคำนวณหรือการวิเคราะห์เงินเฟ้อต่อสภาพเศรษฐกิจ ถือว่าจะไม่สะท้อนความเป็นจริงในชีวิตของคนทั่วไปที่เป็นกลุ่มใหญ่ของสังคมอเมริกา 4 ครับ ความเป็นจริงดังกล่าวนั้นยิ่งชัดเจนมากขึ้น หากพิจารณาในกลุ่มคนที่มีรายได้น้อย ซึ่งมีการออมในสัดส่วนที่น้อยมาก โดยมีงานศึกษาว่าผู้ที่มีรายได้น้อย ใช้จ่ายไปกับสินค้าหมวดหมู่อาหาร พลังงาน และที่อยู่อาศัยมากกว่าคนที่มีรายได้สูงถึง20%ดังนั้นหากละเลยสินค้าทั้ง 3 หมวดนี้ก็จะทำให้เป็นการละเลยกับกลุ่มคนที่ควรได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษต่อไปครับ ที่สำคัญนะครับวอลเลอร์กล่าวว่าหากเขาเองในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาทำการละเลยหมวดหมู่ดังกล่าวเนี่ยนะครับโดยเน้นดูแต่ core inflation ซึ่งก็จะพบว่าสินค้าทั้ง 3 หมวดหมู่นี้ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมามีราคาขึ้นมาค่อนข้างมากแล้ว ตัวเขาเองก็น่าจะพลาดที่จะได้เห็นแนวโน้มสำคัญของเงินเฟ้อครับนี่ก็เป็นการคอมเมนต์นะครับของคณะกรรมการท่านหนึ่งครับนักลงทุนครับซึ่งมีมุมมอง อาจจะสนับสนุนในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปครับขอบคุณครับ